สวัสดีครับ วันนี้รีวิว OPPO Band 2 นะครับ ก็เป็นรุ่นที่ 2 ละที่ OPPO ออกมาเป็นแบบ band นะครับ แต่ว่าคราวนี้หน้าจอใหญ่ใช้ได้เลยครับ ใหญ่จนบางคนอาจจะเรียกว่าเป็น Smart Watch ก็เป็นได้ครับ ทีนี้จริงๆแล้วขนาดหน้าจอที่ใหญ่เนี่ย ตรงนี้พงไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับ ใช้งานง่ายมาก แล้วก็เป็นหน้าจอแบบ AMOLED ด้วยครับ มีสีที่สวยงามนะครับ ความสว่างอาจจะไม่ได้สูงเหมือนกับพวก Smart Watch Smart Band ที่เป็นราคาสูงๆนะครับความสว่างที่ OPPO Band ใส่มาให้เนี่ยก็มีความสว่างที่ 500 nits แต่ว่าความสว่าง 500 nits ตัวนี้ถ้าเจอแดดจ้าจริงๆ ก็คงจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับ แต่ว่าในการใช้แบบประจำวันใช้ปกติเนี่ยนะครับ ก็ใช้งานไม่มีปัญหาครับ แล้วเวลาเจอแดดแรงๆที่มันอาจจะทำให้เรามองไม่ชัดเนี่ยก็อาจจะเอามือมาป้องๆนิดนึง ผมว่ามันก็ใช้งานได้นะครับ แล้วราคาก็ประหยัดด้วยนะครับ ส่วนเรื่องราคาถ้าเกิดว่าใครอยากรู้เนี่ยด้านล่างมีลิงก์นะครับ ลงไปกดดูได้ แต่ว่าดูรีวิวให้จบก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าดูรีวิวจบแล้ว ลงไปกดลิงก์แล้วถ้าราคาเนี่ยคิดว่ามันสวยงามมันน่าใช้ค่อยกดสั่งซื้อไปในลิงก์เลยก็ได้นะครับ ทีนี้มาที่การใช้งานที่ผมใช้มาบ้างดีกว่านะครับ ผมใช้งานมาประมาณ 3-4 วัน ต้องบอกว่าเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างประทับใจเลยนะครับ แต่ว่ามีจุดหนึ่งที่ผมแอบจะขัดใจเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะดูแบตเตอรี่ได้จากตัวหน้าปัดนาฬิกาครับคือตัว Watch Face เนี่ยมีให้เลือกหลายแบบก็จริงนะครับ แต่ว่าพวก Watch Face ที่มีตัวข้อมูลหรือว่ารายละเอียดการ tracking ต่างๆ แสดงออกมาเนี่ยมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ แม้ว่ามันจะมีแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยพงไม่ได้ถูกใจเท่าไหร่ พงก็เลยเลือกใช้พวก Watch Face หรือว่าหน้าปัดที่มันดูเรียบๆสวยๆนะครับ ดูแบบมินิมอลแล้วก็มีศิลปะในการออกแบบที่มันค่อนข้างตรงกับสไตล์ของพงครับ แต่ว่าตรงนี้พงแอบอยากจะให้มีการแสดงตัวสถานะแบตเตอรี่ไว้เล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนใหญ่ตัวอันที่ผมชอบเนี่ยมันจะไม่แสดงอะไรเลยครับ ยกเว้นเวลากับวันที่มันก็เลยอาจจะรู้สึกว่ามันแอบจะขัดใจพงนิดนึงครับแต่ว่าการใช้งานเนี่ยมันใช้งานได้ดีมากนะครับ ผมใช้งานมาหลายวันแล้วแบตเตอรี่ก็ลดลงมาแค่นิดเดียวเอง แล้วก็ในสเปคเนี่ยบอกว่ามันสามารถใช้งานได้ยาวสุด 14 วันครับ แล้วก็สั้นสุดเนี่ยอยู่ที่ 5 วัน การใช้งานที่สั้นสุดก็หมายความว่าเราเปิดการใช้งานการ tracking เต็มที่ทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการนอน การวัด SpO2 นะครับ แล้วก็พวก heart rate monitor เนี่ยให้มันวัดแบบถี่ที่สุดเท่าที่มันจะทำได้ครับ ซึ่งการใช้งานตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราดูที่การใช้งานต่ำสุดที่ประมาณ 5 วันนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราอาจจะออกกำลังกายอีกสัก 1-2 วัน แล้วตีว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันลดลงไปเยอะนะครับ ใช้งานได้แค่ 3 วัน ผมว่ามันก็เป็นตัวเลขที่น่าพอใจนะครับสำหรับการใช้งานที่โหดที่สุดแล้วใช้งานได้สั้นที่สุด 3 วัน ก็โอเคนะครับ แต่สำหรับการใช้งานไปต่างประเทศต่างจังหวัดที่อาจจะไม่ถนัดที่จะพกสายไปด้วย เพราะว่ารู้สึกว่าการพกสายไปเพิ่มเส้นหนึ่งก็เป็นภาระเนี่ยอาจจะต้องปรับการใช้งานครับให้ใช้งานเบาลง tracking ต่างๆเนี่ยน้อยลงมันก็ยืดระยะการใช้งานได้ยาวขึ้นนะครับผมคิดว่ามันก็เป็นการใช้งานที่ยืดหยุ่นได้ดีพอสมควร แต่ว่าถ้าเกิดจะมองถึงตัวที่ชาร์จเนี่ยที่ชาร์จที่เขาให้มาก็โอเคนะครับเป็นแท่นชาร์จแบบแม่เหล็กจริงๆอาจจะเรียกว่าแท่นชาร์จไม่ได้เป็นสายชาร์จนะครับแล้วก็เชื่อมต่อกันด้วยระบบแม่เหล็กนะครับเวลาเอาเข้าไปใกล้ๆมันก็จะดูดติดกัน ตรงนี้มีอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้เขาทำได้ก็คืออยากให้ทำให้มันชาร์จได้ทั้ง2ฝั่งครับ จริงๆมันไม่ใช่เรื่องยากอย่างบริษัทที่มีเทคโนโลยียอดเยี่ยมอย่าง Oppo จะทำนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูเทคโนโลยีหรือว่าความทันสมัยการออกแบบที่เก่งกาจแล้วก็มีนวัตกรรมเยอะแยะของ Oppo เนี่ยผมคิดว่าเรื่องแบบนี้มันทำได้ง่ายมากครับ ดูอย่างมือถือรุ่นท็อปๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Find X หรือเมื่อก่อนเนี่ยแค่รุ่น R Series เนี่ยก็มักจะมีเทคโนโลยีดีๆ แล้วก็เห็นลูกเล่นต่างๆเนี่ยที่ทำมาให้เราใช้งานแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าใช้งานมากๆครับ ซึ่งกับการที่จะทำสายชาร์จให้มันชาร์จได้2ด้านเนี่ยผมว่ามันง่ายมากสำหรับ Oppo จริงๆนะครับแล้วก็มีอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับการใช้งานตัว OPPO Band 2 ตัวนี้ครับ ก็คือมันไม่มีปุ่มกดอะไรแล้วนะครับ คือต้องใช้การสั่งงานโดยการสัมผัสอย่างเดียวครับ ซึ่งตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเหตุผลที่ Oppo เลือกที่จะทำแบบนี้คืออะไร แน่นอนว่าสิ่งที่มันถูกตามมาก็คือเวลาที่เราสลับกันใช้มือซ้ายมือขวาเนี่ยมันไม่ต้องมาคอยกังวลนะครับว่าปุ่มจะอยู่ตรงไหน แต่ว่าตรงนี้มันก็มีจุดหนึ่งที่ผมกำลังคิดอยู่นะครับว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นคนที่ออกกำลังกายหนักจริงๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับ OPPO Band ตัวนี้หรือเปล่า เพราะว่ามันไม่มีปุ่มกดใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดเราออกกำลังกายหนักมากๆ มือมีเหงื่อเต็มที่เนี่ยมันจะทัชหน้าจอไม่ค่อยติดนะครับ ก็จะติดบางทีแล้วก็บางทีก็จะไม่ติด แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายจนเหงื่อโซกเหงื่อท่วมเหมือนอาบน้ำมา ผมว่ามันไม่ใช่ปัญหาในการสั่งงาน OPPO Band 2 ตัวนี้อยู่แล้วล่ะครับส่วนการสั่งงานต่างๆก็ทำได้ไม่ยากนะครับ ก็ใช้งานได้ง่ายมากๆ เวลาที่เราเลื่อนด้านบนลงมาเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นเมนูลัดสำหรับการสั่งงานต่างๆนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเลื่อนด้านล่างขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นการดู notification ต่างๆ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดู noti อย่างที่ผมเอาภาพขึ้นมาให้เห็นนะครับ ก็จะเห็นว่ามันอ่านภาษาไทยได้ดีนะครับ แล้วก็มีหน้าจอที่ใหญ่ ตัวหนังสืออาจจะไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ไม่ได้เล็กจนอ่านลำบากครับ ผมคิดว่ามันก็เป็นการใช้งานที่สะดวกนะครับ แล้วถ้าเกิดตอนที่เราอยู่หน้าหลักตรงนี้แล้วเราเลื่อนจากทางด้านซ้ายมาเนี่ย เราจะเจอแอปต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ ก็เป็นการสั่งงานง่ายๆนะครับ อย่างเช่น สมมุติตอนนี้เราอยากจะวัดปริมาณออกซิเจนในเลือด ก็เลื่อนจากทางด้านซ้ายมา แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะออกกำลังกายตรงนี้ก็มีให้เห็นนะครับว่ามีโหมดออกกำลังกายให้เลือกด้วย แต่ว่าสิ่งที่ตามมานะครับก็คือเวลาที่เราอยู่ในแม่เมนูต่างๆเนี่ยเราก็จะต้องเลื่อนทางด้านซ้ายเพื่อ back กลับออกมานะครับ แล้วตรงนี้ผมไม่รู้จริงๆครับว่ามันมีวิธีการที่จะทำ gesture 1 ครั้งนะครับ หรือการสั่งงานครั้งเดียวให้ออกมาหน้า home หน้าเมนูเลย คือมันตัดปุ่มออกไปแล้วมันก็เลยไม่สามารถที่จะมีปุ่มตรงนี้กดปุ๊บแล้วก็เด้งออกมาหน้าหลักได้นะครับ เวลาที่เราเข้าไปในหน้าจอซ้อนกันหลายๆชั้นเนี่ย เวลาที่จะออกมาหน้าหลักก็ต้องปาดซ้ายมาขวาหลายๆครั้งเหมือนกันครับ มันก็เลยเป็นอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นผลกระทบจากการที่ไม่มีปุ่มใดๆเลยครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้ามีมาให้เนี่ยมันก็ยังจะดีอยู่นะครับ แต่ผมอย่างที่บอกครับว่าไม่ทราบจริงๆว่าทำไม Oppo ถึงเอาออกไปครับ ก็ตรงนี้เพื่อนๆลองตัดสินใจกันดูได้นะครับว่าเราชอบการเล่นมันเยอะมากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เล่นเข้าไปในเมนูลึกมากๆเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าต้องการปุ่มนี้อยู่ แต่เท่าที่ผมลองใช้งานมาประมาณ 3-4 วัน แล้วก็ดูจากการใช้งานพวก Smart Watch Smart Band ของผมหลายๆอย่างเนี่ย ผมก็บอกตัวเองนะครับว่า ปุ่มนี้จริงๆแล้วผมใช้กี่ครั้งในการที่จะใช้นาฬิกา1วันครับซึ่งบางวันเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้ใช้มันเลยบางวันก็อาจจะใช้สัก 4-5 ครั้งครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยผมคิดว่าคนที่จะเข้าไปในเมนูหน้าลึกๆหลายๆครั้งเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้ใช้ถี่ขนาดนั้นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะต้องตอบคำถามตัวเองให้ได้นะครับว่าเวลาที่เราใช้งานแล้วเนี่ยเรามีการเข้าไปในเมนูหน้าลึกๆหรือเปล่าแล้วปุ่มเนี้ยเรายังคิดว่ามันสำคัญอยู่หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าผู้ใช้มีการใช้งานเยอะต่อไปเรื่อยๆเนี่ยยังไงก็แล้วแต่คนที่ผลิตสมาร์ทวอช smart band พวกนี้เขาก็ยังจะคงปุ่มนี้ไว้ให้นะครับแต่สำหรับคนที่แทบไม่ได้กดเลยเขาก็คงอาจจะเอาออกไปในอนาคตเหมือนกันเป็นรุ่นก่อนๆครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จริงๆแล้วอย่าคิดว่ามันมีผลแค่ตอนซื้อเรือนนี้นะครับมันก็น่าจะส่งผลต่อเราไปในอนาคตด้วยว่าบริษัทเหล่านี้เขาจะออกแบบ Product มาให้ตรงกับการใช้งานของเรามากน้อยแค่ไหนครับแล้วก็โดยรวมของการใช้งาน OPPO Smart Band 2 นะครับผมอยากจะบอกว่า ตอนแรกที่ใช้งานอาจจะรู้สึกแปลกๆบ้างครับเนื่องจากว่า1ละไม่มีปุ่มในการใช้งานนะครับแล้วก็2ตัวหน้าจอ Watch Face ต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่อันที่เป็นอันที่ผมชอบเนี่ยมันก็ไม่ค่อยแสดงรายละเอียดเท่าไหร่ครับอย่างเช่นวันนี้เราเดินไปกี่ก้าววันนี้เราใช้พลังงานไปเท่าไหร่ แล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่บอกตัวเลขแบตเตอรี่ครับก็อาจจะไม่ถูกใจบางคนนะครับแต่สำหรับพงก็คงคิดว่าการปรับตัวเนี่ยมันก็ช่วยเราได้นะครับหรือจริงๆบางคนอาจจะไม่ได้ต้องการของพวกนี้เลยก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วพงเป็นคนที่ใช้สมาร์ทวอช smart band ค่อนข้างหนักนะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยมีกิจกรรมเยอะแล้ว noti วันหนึ่งก็เข้ามาค่อนข้างเยอะทีเดียวครับแต่สำหรับหลายๆคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องตรงนี้ผมก็คิดว่า smart band ตัวนี้มันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์เราก็น่าจะคุ้มค่าครับโดยเฉพาะเรื่องความสวยงามนะครับการออกแบบสวยมากๆครับแล้วก็ Watch Face เนี่ยแต่ละแบบแต่ละลายผมคิดว่ามันสวยจริงๆหรือตัวซอฟต์แวร์ต่างๆที่ Oppo ก็เก่งมากๆนะครับออกแบบมาได้ใช้งานง่ายเสถียรแล้วก็มีความลื่นไหลที่ดีครับการใช้งานก็โดยรวมไม่มีตรงไหนที่สะดุดหรือว่าติดเลยนะครับทั้งหมดนี่ก็น่าจะเป็นรีวิวตัว OPPO Band 2 แบบสั้นๆนะครับแล้วผมก็คิดว่าประเด็นที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะเป็นประเด็นที่สำคัญสำหรับการเลือกซื้อตัว Smart Band ตัวนี้ครับยังไงถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามีอะไรอยากจะคุยกันนะครับอาจจะเป็นความเห็นว่าตรงนั้นตรงนี้เป็นยังไงบ้างหรือเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับพงเนี่ยลงมาพูดคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับแล้วไว้เจอกันอีกทีวิดีโอหน้าสวัสดีครับ